สวัสดีค่ะรับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5กับคุณกุฎจตแจงค่ะในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องเดิมนะแต่ว่าจะมีการเพิ่มเติมในเนื้อหาเข้าไปให้เราเข้มข้นมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะอะมาดูกันดีกว่าว่านะวันนี้เราจะยังพูดถึงสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเหมือนเดิมค่ะ จำกันได้ไหมคะว่าความแตกต่างระหว่าง3คํานี้นั้นเป็นอย่างไรถ้าจําไม่ได้เดี๋ยวเรามาทวนพร้อมๆกันค่ะสำนวนนะคะเป็นคําแบบอ้าวจำวคอนเซปต์เราค่ะสั้นซึ้งไฮราะใช่ไหมคะเอาใหม่อีกทีนะคะสั้นซึ้งไฮราะค่ะ3คํานี้นะคะเป็นใจความสําคัญของคําว่าสำนวนค่ะ ส่วนสำนวนเปรียบเทียบนั้นจะต้องมีการเปรียบเทียบเนาะระหว่างคำข้างหน้ากับคำข้างหลังนะคะทำให้เราเห็นภาพตามเราจึงเรียกว่าสำนวนเปรียบเทียบค่ะสุภาษิตคำสั้นๆเลยคือคำว่าสอนสอนแล้วก็สอนค่ะสอนคำเดียวเท่านั้นถ้าสำนวนใดก็ตามมีการมุ่งเน้นที่จะสอนสำนวนนั้นจะกลายเป็นสุภาษิตทันทีค่ะ คำพังเพยนะคะคำพังเพยจะเป็นคำแบบติก็ได้ชมก็ดีหรือแสดงความคิดเห็นก็เต็มที่กันไปเลยใช่ไหมคะแสดงว่ามันเป็นคำที่แบบกลางๆเน้นไปที่การแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะอ่ะทวนแล้วนะคะ3ามคำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยภาพสำนวนชวนคิดกันในคราวที่แล้วนะคะซึ่งมีทั้งหมดสิภาพค่ะ สิบห้าภาพมีภาพอะไรบ้างนะคะอ่ะฉเฉลยอ,อย่างเร็วนะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีให้เขียนอีกเล็กน้อย20ข้อแต่เป็น20ข้อแบบสั้นๆนะคะอย่างแรกเลยค่ะคำแรกหัวล้านได้หวีนะคะคำนี้ถูกกันไหมคะอ่าใครถูกยกมือเร็วอยากเห็นนะคะหลายคนเลยเก่งมากๆค่ะ คำที่สองหน้าเนื้อใจเสือใช่ไหมคะก็คือหน้าตานั้นแสงความเมตตาแต่จริงๆแล้วในใจนั้นแสนสะโหดเยี่ยมค่ะคำที่สามรักดีหามจัว่วรักชั่วหามเสานะคะถ้าเราฝ่ายดีเราก็จะสบายในขณะที่ถ้าเราฝ่ายชั่วนั้นเราก็จะได้รับความลําบากค่ะคำนี้ค่ะเท้าหัวงูแปลว่า คนแก่ที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะหรือมีคนอุบายที่ชอบไปหลอกเด็กผู้หญิงในทางผู้สาวในทางกามารมณค่ะคำนี้นะคะจับแพ้ชนแกะนะความหมายคือทำแบบให้มันเสร็จๆไปนะคะไม่ค่อยใส่ใจในการทำงานสักเท่าไหร่<ช>นะ<ช>มีคนส่งถ่ายภาพส่งมาให้ครูเขียนว่าแกะชนแพ้อะหนูแก้นิดหนึ่งนะคะไม่ใช่แกะชนแพ้ลูกแต่เป็น จับแพะชนแกะเอาแกะมาก่อนแพะไม่ได้ค่ะมันเป็นสำนวนเนาะอ่ะไปต่อหากด้ามพระด้วยข่านะคะอันนี้เป็นพระนะไม่ใช่มีดนะมีคนเขียนมาบอกว่าเป็นหักมีดให้หกักไม่ใช่ไม่ใช่สำนวนนะหักด้ามพระด้วยข่าก็คือหักหูมเอาด้วยกำลังใช้อำนาจบังคับค่ะคำนี้เจอบ่อยนะคะมือไม่พาย เอาเท้าราน้นาำใช่ไหมคะก็คือไม่ช่วยแล้วก็ยังขัดกวางอีกนะภาพนี้ค่ะมีคนเขียนผิดมาแล้วนะคะและมีทุกปีก็คือหมาหยอกไก่นะคะไม่ใช่หมาสอกไก่นะหยอกหยอกนะเป็นอาการที่เรียกผู้ชายที่ชอบหยอกล้อผู้หญิงในเชิงชู้สาวนะคะเป็นทีเล่นผีจริงนะคะ่าผีสอกกันอยู่แถวๆนี้นะ,ะอ่ะไปต่อนะคะ ภาพนี้ชี้โพรงให้กระรอกนะคะก็คือชี้นะในสิ่งที่มันเขารู้อยู่แล้วอ่ะแต่มันเป็นทางที่เขาแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะชี้โพรงให้กระรอกภาพนี้ค่ะวัวสลังหวะไม่เวอร์นะคะหวะหอวออะหวะเนาะแปลว่าคนที่ทําอะไรผิดแล้วจะมีความรู้สึกว่าหวัดกลัวหวัดระแวงนะคะไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวจะมีคนรู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะตำข้าวสารกรอกหม้อเนาะก็คือไม่มีเงินจะกินอะไรแล้วหากินไปเป็นวันๆไปนะคะภาพนี้ลูกไก่ในกำมือนะคะชัดเจนเลยลูกไก่ก็คือคนที่เป็นยังไงตัวเล็กๆอำนาจน้อยๆใช่ไหมก็ไม่มีทางต่อสู้ได้กับคนที่มีอำนาจมากกว่าคะ่ะไปภาพต่อไปนะคะภาพนี้ค่ะ สำนวนชื่อปลาใหญ่กินปลาเล็กนะคะก็แปลว่าเหมือนกับเมื่อกี้เลยคล้ายๆกันคนมีอำนาจมักจะชอบเอาเปรียบนะคะคนที่มีอำนาจน้อยกวา่าภาพสุดท้ายอ่ะยังไม่สุดท้ายนะคะภาพนี้เกือบสุดท้ายดินพอกหางหมูก็คือคนที่ชอบสะสมงานไปเรื่อยๆนะคะจนงานมันพ่อคูณไปจนไม่เสร็จแล้วก็พี้เกียจละทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเด็ก ก็ต้องไม่ทําตัวแบบดินพอกหางหมูเนาะมีงานอะไรก็รีบทำนะคะจะได้มีเวลาไปเล่นไปทำในสิ่งที่เราชอบค่ะและภาพสุดท้ายจริงๆนะคะสีซอให้ควายฟังนะคะก็คือแนะนำหรือสอนคนที่ปัญญาทึบนะก็จะไม่มีประโยชน์เหมือนพูดไปก็ไม่ได้ผลอะไรดีๆกลับมานะคะก็ต้องรู้จักดูด้วยนะคะว่าคนที่เราพูดด้วยนั้นเป็นอย่างไรคะ่ะ อ่ะโอเคนะครบแล้ว15คําคำนะฉนเฉลยตัวสำนวนนะคะแล้วก็ความหมายกันไปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้มันจะเหลือแค่ว่าในสำนวนที่ยกมาให้อ่ะคะ่ะมันเป็นสำนวนเป็นสุภาษิตหรือเป็นคำพังเพยไปบอกรูในวงเล็บนิดนึงนะว่าคำนี้พังเพยค่ะคำนี้สุภาษิตครับคำนี้สำนวนค่ะอย่างนี้โอเคนะ อ่ะทีนี้นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงสำนวนเปรียบเทียบบ้างนะคะเมื่อวานนี้เป็นแบบปกติเป็นสำนวนเป็นสุภาษิตเป็นคำพังเพยแต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงสำนวนเปรียบเทียบการเปรียบเทียบเราต้องมีข้างหน้าใช่ไหมคะแล้วก็มีคำเปรียบแล้วก็จะมีคำข้างหลังเนาะคำเปรียบเนี่ยจะมีคำว่าเช่นเช่นนะเช่นมีคำว่าดังนะคะเหมือนเป็นนะคะราวกับ นะคะเชกเชนประมาณนี้แต่จริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะคะถ้าเจอคำพวกนี้ปุ๊บให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่มันคือการเปรียบเทียบมันอาจจะเป็นอุปมาโหหานนะคะอุปมาแปลว่าการเปรียบเทียบด้วยก็คือเน้นแสดงว่าอันนี้เทียบด้วยกับอันนี้นั่นแหละนะคะอ่ะสมุดเอาขึ้นมาให้พร้อมเลยค่ะวันนี้นะคะตัวอย่างการเขียนนั้นง่ายๆนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะลกูกแล้วก็เขียน หัวข้อว่าเราจะมาเขียนสํานวนเปรียบเทียบกันมีทั้งหมด20ข้อนะคะเขียนเลขไทยให้สวยงามนะคะ20ข้อเนี่ยเขียนโจทย์ลงไปแล้วก็เลือกเติมคำตอบที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้องนะคะคำตอบที่มันคิดว่าใช่แน่ๆเช่นข้อหนึ่งผมเหมือนเหมือนอะไรเหมือนยาพิษใช่ป่ะอ่ะอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะมาดูนะ ว่า20 e ข้อนี้มีอะไรกันบ้างกูอยากให้เราตอบดังๆนะเวลาที่เห็นปุ๊บตอบเลยแล้วก็เขียนลงไปนะคะอ่ะคำแรกค่ะขมเหมือนอะไรนะคะเมื่อกี้ที่เฉลยไปอาจจะไม่ถูกนะอาจจะเป็นบอระเพ็ดก็ได้หรือเป็นยาพิษก็ได้อย่าเชื่อเฉลยนะเพราะเมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างในการเขียนนะคะกะขมเปรียบเทียบเหมือนอะไรระหว่างยาพิษหรือบอระเพ็ดนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วเขียนลงไปในสมุดเลยค่ะภาพที่สองข้อที่สองนะคะหน้าขาวดังหน้าเราเนี่ยขาวเหมือนอะไรระหว่างไข่ที่ปอกหรือสำลีคะได้คำตอบแล้วเติมเลยจ้ามาภาพที่3ามคำที่สามค่ะง่ายเหมือนปอกส้มเข้าป,า,ปากหรือง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากคะ อันนี้ต้องเคยเจอบ่อยอย่าผิดเชียวนาะข้อ3ข้อที่4ค่ะใจดำเหมือนอีกาหรือใจดำเหมือนห่านกันคะข้อที่5นะคะตัวดำเหมือนอะไรนะแสดงว่าระหว่างห่านกับอีกาเนี่ยมันจะไม่ซ้าข้อกันละระหว่างข้อ4กับข้อ5นะคะดูดีๆว่าอันไหนน่าจะใจดำน่าจะเหมือนอะไรตัวดำน่าจะเหมือนอะไรนะคะลองดูนะ พูดเป็นจุดๆ,ๆคนบ้าหรือพูดเป็นต่อยหอยดีหวานปานน้ําตาลหรือหวานปานน้ํำผึ้งเดือนห้าค่ะข้อแปดนะคะเบาเหมือนซัมลี่หรือเบาเหมือนปุยนุ่นอ่าต้องเลือกแล้วนะคะข้อ9ค่ะแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายหรือแห้งแล้งเหมือนทะเลเพลิง เลิงแปลว่าไฟนะคะเพราะฉะนั้นลองเทียบดูว่าทรายกับเพลิงอะไรดูเป็นไปได้มากกว่ากันข้อที่10บค่ะหน้าซีดเป็นไก่ต้มหรือหน้าซีดเป็นกระดาษคะตอนนี้10บข้อแล้วนะคะใครยังทำไม่ทันใครยังเขียนไม่เสร็จนะก็ค่อยๆพอสค่อยๆ่อตรดไปนะคะไม่ต้องรีบนะลูกเขียนให้สวยๆนะคะแล้วก็ลองสังเกตคำไปด้วยนะว่า คำอุปมาในแต่และข้อเนี่ยที่เราเจอนะมีทั้งคําว่าเหมือนเป็นราวกับเช่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นคําเปรียบเทียบทั้งหมดเลยนะคําที่สิบเอ็ดค่ะร้องไห้จนน้ําตาเป็นสายเลือดหรือร้องไห้จนหมดไส้หมดปุงคะ่ะหมดเหมือนกันนะแต่มันจะหมดแบบไหนอะ่ะเออ ทำงานค่ะจนตัวเป็นเกลียวหรือทำงานจนหัวเป็นนอ็อตเลือกนะเป็นเกลียวหรือเป็นนอ็อตอ่ะข้อต่อไปข้อสิบสามขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหรือขายดีเป็นนับเงินไม่ทันเลยขายดีจัดนะคะอา้าวเลือกเอาเอาอันที่มันเป็นจริงนะไม่ใช่ว่าเอาอันที่ชอบนะไม่ได้นะคะเพราะถ้าเลือกเอาที่ชอบเนี่ย รับรองว่ามันจะไม่ถูกนะคะไปดูความจริงว่าเอะมันน่าจะตอบอะไรนะคะหรือถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คุณเชื่อว่าท่านรู้เพราะว่าท่านชอบพูดบ่อยๆอ่ะโอเคต่อตาโตเหมือนไข่ห่านหรือตาโตเหมือนไข่เป็ดเอาไข่ไหนใหญ่ขว่าเอาไข่นั้นแหละตาโตเหมือนไข่อะไรนะคะพ่อสิบห้าฉ <15 S 1> ลาดเป็นกรดหรือฉลาดเป็นเฉลียว ข้อ16นะคะขี้เกียจจนตัวเป็นขนหรือขี้เกียจจนตัวเป็นเกลียวค่ะ17แล้วค่ะสายราวกับน้ําหรือสายราวกับแก้วอา้าวเลือกให้ดีนะข้อนี้มีคนผิดทุกทุกปีละเยอะด้วยจ้าสายราวกับน้ําหรือสายราวกับแก้วนะคะข้อ18อ้วนเหมือนหมูหรืออ้วนเหมือนควายดี เออตอนนี้พูดถึงหมูนะคะราคาหมูค่อนข้างแพงเนาะใครจะรับประทานหมูก็ต้องกินให้คุ้มค่าลูกใครนนกินอยากินทิ้งกินคว้างนะใครชอบกินหมูกระทะชาบูเนี่ยเนาะต้องทานให้เต็มที่นะลูกรู้จักคุณค่าของมันเพราะว่าตอนนี้มีโรคระบาดเกิดขึ้นเนาะหมูก็มีราคาสูงมากมากที่มากมากๆเลยแหละตอนนี้นะ ถ้าเงินเรามีน้อยเราก็จะไม่สามารถซื้อมันได้นะคะแต่ถ้าใครซื้อแล้วใครอยากกินจริงๆกินให้อิ่มกินให้เต็มที่ให้คุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปนะคะอ่ะนอกเรื่องกันพอของปากของคอไปข้อ19ค่ะเสียงดังรากับฟ้าพาหรือเสียงดังเรากับฟ้าร้องดีอ้าวเลือกนะคะและข้อสุดท้ายแล้วค่ะ้อมเหมือนอะไรระหว่างมดตัวน้อย หรือหอมเหมือนกุ้งแห้งตัวเล็กๆเหมือนกันต่างฝ่ายต่างเล็กแต่ฝั่งไหนที่เขาชอบเปรียบเอามาใช้มากกว่าให้เลือกอันนั้นนะคะก็ครบกันไปแล้วเรียบร้อย20ข้อนะคะหวังว่าเราจะทำได้ครบแล้วก็ผิดอย่างน้อยผิดสัก10อืม10เยอะไปสักห้าข้อก็พอนะไม่ต้องผิดเยอะนะคะเพราะว่าจะได้นำมาใช้กันได้ถูกต้องเวลาที่เราเปรียบเทียบอะไรต่างๆนะอ่ะ อย่าลืมทําให้เรียบร้อยเลขไทยและขีดเส้นใต้ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนวันนี้เราพูดถึงสํานวนเปรียบเทียบไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะคะเราจะมาพบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะคะอยู่ในหนังสือเตรียมหนังสือให้พร้อมครั้งหน้าใช้สมุดด้วยใช้หนังสือด้วยควบคู่กันไปนะคะเป็นครั้งสุดท้ายกับเรื่องนี้นะ,ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยใครทำเสร็จ คุณถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ดูกันบ้างก็ดีนะคะจะได้รู้ว่าโอ้โหทำงานเรียบร้อยไหมทำงานถูกต้องไหมนะจะได้มีอะไรมาพูดคุยกันในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันนะคะไม่รู้ว่าจะเจอกันในรูปแบบไหนนะรอฟังประกาศนะคะข่าวทางกลุ่มไลน์ให้ดีๆนะลูกนะจัดแจงไปให้ทราบนะคะโอเคค่ะแล้วเราเจอกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ